แก ฉันมีอะไรจะบอกตกเย็นบ้านหลังนี้ แก้ผ้าทุกวันฉันไม่ได้แอบมองนะแกจริงๆเขาไม่ให้ฉันมองฉันนั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็หันหน้าไปทางนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแกเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาแกฉันไม่ได้ยั่วเขามาเอง อะไรวะ ทำไมไม่ชาร์จ นี่เน็ตฉันเป็นอะไรเนี่ย ไม่ไหวมั้งถ้าฉันจะออกไปซื้อเน็ตตอนเนี้ยฉันซื้อไม่ได้อะแก ฉันไม่มีขาแก ฉันไม่มีขาแกเห็นไหม ฉันออกไปไม่ได้แก ฉันต้องหาแอร์การ์ดที่ความเร็วสูงกว่านี้หน่อย อุ๊ยอันนี้เลยจ้ะอันนี้เลย store.dtac.co.th ของแท้แน่นอนเลิศเวอร์ คุณพระนี่มันความเร็วแสงปะเนี่ย ต้องสั่งค่ะอย่างนี้ต้องสั่งค่ะต้องสั่ง คลิกค่ะ อุ๊ย จัดส่งถึงที่ภายใน3 วันตายแล้ว เลิศเวอร์จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อเองอยู่บ้านก็มีให้ใช้อุ๊ยบริการดีเลิศ ฉันฟินละฉันฟินเวอร์ โอเค bye อ่านหนังสือดีกว่าเนาะ
พร้อมรับภารกิจครับ แล้ววันนี้ใช้ผมทำอะไรครับ โอ้ยสบาย รับรองถึงที่หมายแน่นอน สวัสดีครับ จะมาบ้านแม่บ้านมีหนวดนะครับต้องไปยังไงครับ282 ครับ 282
วันนี้ฉันจะได้แอร์การ์ดใหม่ละ ชีวิตฉันจะได้สดใส
อ๋อนี่ไหนเอ่ยนี่
อุ้ยต้องไปแล้วต้องไปแล้ว โอเคโอเคสวยสวยสวย แป๊บนึงค่ะ
มาส่งของครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมมาจาก dtac online store ครับ ตรงเวลาเป๊ะเลย
อุ้ยตายแล้ว ฉันได้ควบสองอ่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ทราบว่า อยากได้อะไรอีกหรือเปล่าครับ
อ้าว อุ้ย อ้าว อุ้ยพี่มาได้ไงคะเข้าบ้านไหมพี่เข้าบ้านไหม
เข้าบ้านเหรอครับ
แอร์เย็นมากพี่ข้างนอกมันร้อนใช่ข้างนอกมันร้อนมากพี่ต้องเข้าข้างใน
มันจะดีเหรอครับ อ๋อ
เนี่ยกล้ามล่ำๆพี่เดี๋ยวมันจะแบบว่าโดนแดดแล้วมันจะแบบว่าเหี่ยวอะไรเงี้ยหนูว่าคงต้องโดนแอร์ข้างในจริงๆพี่
อ๋อ มันจะดีเหรอครับ
ดีมากพี่ดีมากเนี่ยดูหนูดิ
น้ำเปล่าสักแก้วก็ได้ครับ
หนูมีน้ำเย็นพี่แต่ข้างบนชั้นสองต้องขึ้นข้างบนค่ะพี่ต้องขึ้นข้างบน
ข้างบนเหรอครับ น้ำไม่เย็นก็ได้ครับ
ตรงข้างล่างมีแต่ห้องน้ำอะค่ะพี่ไม่น่าจะทานได้อะพี่ตามหนูมาพี่ข้างบนมีน้ำเย็นๆให้พี่กินเต็มที่เลยพี่ต้องเข้าไปข้างในค่ะพี่เข้าไปข้างในเลยค่ะเข้าไปข้างใน
มีแต่น้ำก๊อกกันแล้วครับ ขอพยานหนึ่งคน
พี่ครับพี่ต้องเข้าข้างในค่ะ <laughs> ชอบง่าย <laughs> ได้ชัวร์